เตือนสำหรับคนที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะครับอย่าไปกินเหล้านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยข่าวนักท่องเที่ยวสองคนของประเทศออสเตรเลียนะครับไปดื่มเหล้าที่ลาวสรุปเสียชีวิตแล้ว และมีรายงานผู้ที่มีอาการป่วยเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวสองคนนี้นะครับไปเที่ยวที่ลาวแล้วก็ไปดื่มเหล้านะครับคือร้านมันดูดีเหล้าก็ดูดีเลยพอดื่มเสร็จปุ๊บมีอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษนะครับแล้วก็ส่งตัวมารักษาที่ไทยแล้วสุดท้ายตอนนี้เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ตรวจพบว่านะครับตัวแอลกอฮอล์ที่ใช้นะครับมันเป็นแอลกอฮอล์สำหรับคือเหล้าเถื่อนเหล้าที่ไม่ใช่สำหรับกินนะครับเป็นเหล้าสำหรับอุตสาหกรรมเหมือนที่เคยมีข่าวคลัสเตอร์ยาดองนะครับยาดองเถื่อนในไทยเนี่ยอันนี้เหมือนกันนะครับปกติแอลกอฮอล์ที่เรากินเนี่ยมันจะเป็นแอลกอฮอล์ที่ว่าเป็นเอทานอลนะครับแต่ถ้ามันเป็นเมทานอลเนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษต่อร่างกายแบบมากคือเมทานอลมันเป็นแอลกอฮอล์ราคาถูกที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ดื่มเข้าไปแล้วมึนเมาเหมือนกัน เสี่ยงต่อให้ภาวะร่างกายเป็นพิษนะครับแล้วก็เสี่ยงในการเสียชีวิตได้ ถามว่าวิธีการตรวจสอบว่าเป็นแอลกอฮอล์เอทานอลกับเมทานอลด้วยตาเปล่าเนี่ยเรารู้ไหมไม่รู้เลยนะครับผมไม่ว่าจะสีจะกลิ่นยกเว้นจะใช้ชุดตรวจที่จะเตือนนะครับก็คือไปเที่ยวต่างประเทศหรือเที่ยวแปลกถิ่นนะครับก็อย่าไปดื่มเหล้าแอลกอฮอล์แปลกๆแล้วกัน